ฮูเรียน แชมป์โลกอาวาเลส สี่ ห้า สี่ ห้า high high bro กองหน้าจอมขยันปีกขวากองหน้า ช่องแชท chip shot power shot และดูดบอล เอาตรงๆ มี สาม แต่รู้สึกเหมือนมีแค่ สอง มีใครเห็นด้วยไหม มี สาม แต่รู้สึกเหมือนมีแค่สอง ไมจีโค มีใครทำแล้วมั่งอ่ะ ค่าทำเท่าไหร่อ่ะโบผู้เล่นอาวาเลส เก้าสิบเรตติ้ง โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ผมคิดว่าผมไม่อยากทำผู้เล่นอาวาเลสเลยว่ะ คือโอเค โอเค ตอนแรกผมเวลาผมทำการ์ดผมก็ไม่ได้สนว่ามันเก่งไม่เก่งหรอกโบ แต่คือผมรู้สึกก็แบบ ผมไม่มีแพไม่ได้มี passion กับการ์ดใบเนี้ยนึกออกไหมเหมือนตอนที่แบบไคฮาเวดออกมาเงี้ย แล้วแบบว่า โอเค ผมไม่รู้ว่าไคฮาเวดจะเก่งหรือไม่เก่งแต่แบบ เห็นแล้วมันอยากทำแต่พออาวาเลสผมรู้สึกก็แบบ มันไม่ได้มีเสน่ห์จะดึงดูดผมให้ผมต้องทำอาวาเลสอะมามี่มามี่แซมเคอร์ช่องแชทมามี่แซมเคอร์ตัว ที วาย insane มากนะไว้แชท แล้วตัวนี้ไม่มี power header แต่เป็น power shot กับ rapid แล้วก็ acrobatic ใช่ไหม insane โบ ผมอยากได้นะมามี่แซมเคอร์ทุกคนก็รู้ดีว่าการ์ดทองคนนี้มันแรงแค่ไหน Daddy Daddy The Boy โบ Daddy The Boy no more finesse pass for him chat Intensive pass ping pass long ball ข้อเสียเดียวของเดอะบอยเลยไม่รู้ว่าหนักตุ่นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเดอะบอยเซิร์ฟไทยจะ W มานะแต่ผมคิดว่า คู่ควรอะยังไงการนี้ก็คู่ควรกับการยิงของทีมอะ Reaction เก้าสิบเก้า Ball Control เก้าสิบเก้า Composure เก้าสิบห้า จ่ายบอลไม่มีเบี้ยวโบ Short Pass เก้าสิบเก้า Long Pass เก้าสิบเก้า Curve เก้าสิบเก้า Long Shot เก้าสิบเก้า Shot Power เก้าสิบเก้า What a เก้าสิบเก้า for him bro หลุยดีอาร์ตหลุยดีอาร์ต ห้า สี่ โบจรวดโคลัมเบีย ทุกคน แปล Technical Dribble แล้วก็เอ่อ Quick Step ใช้ได้โบ เก้าสิบเก้า pace ละ เก้าสิบเก้า pace ละอเลฮันโดกานาโชโบ ผมเคยจับตัว Future Star ผมรู้สึกว่าเก่งนะ แม้ว่ามันจะ overprice แต่ผมว่าตัว Future Star เก่ง ยิงคมด้วยกานาโชอ่ะกานาโชเป็นตัวที่ยิงคมมากนะ โอเค คุณไม่ต้องสน acrobatic หรอก แต่พอมันมี Quick Step กับกับปั่นอะผมคิดว่ามันทำให้การนี้ดูเป็นการที่พิเศษแล้วอะสำหรับผมกานาโชแม่งโอเคอะเล่นได้เลยอะยืนปีกซ้ายให้คุณได้แบบสบายๆอะโบกานาโชโบ เก่ง ผมว่ากานาโชเก่งในเกมนะ ผมว่า W Erling W right now meta เบราฮาแลนโบ เอาง่ายๆเลยคือ ถ้ามึงใช้ตัว ที วาย แล้วเก่งขนาดไหนตัวนี้แม่งเก่งกว่าเดิมอะนะครับ มีทั้ง rapid แล้วก็ power shot แล้วนะครับผมตัวก็นั่นแหละคือ The Real Meta ของจริงอะ Virgil Daddy Van Dijk โบมาครบทุกการตั้งรับและช่องแชท แล้วก็เพิ่ม long ball มาให้ จ็อกกี้บวก intercept อะ automatic ทุกคน ผมบอกให้เลยนะ ฟันไดยันจบภาค ฟันไดตัวนี้ยังไงก็จบภาค จริงๆ ยังไงก็จบ คือคุณใช้ไปเรื่อยๆ ไม่มีเหงาอะตัวเนี้ย ผมบอกเลย มันจบแล้วโบ Declan Rice Block Intercept แล้วก็ Relentless ช่องแชท อันนี้มันมา มันมาเป็น ซี เอ็ม หน้าการ์ดเหรอ หน้าการ์ดคือ ซี เอ็ม เหรออัพ Weak Foot ใช่ปะ Weak Foot สี่ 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 Declan Rice ไม่เคยเล่นเลยว่ะ เอ ไอ ตึงไหม ถ้าเทียบกับ t w e Money Birthday เอาตรงไม่เคยเล่นนะแต่รู้ว่าแพงแน่นอน โบ เร็วจี speed speed เก้าสิบหก โบ โค บุกโยสตาร์บอยซาก้าโบ เอาจริงนะผมไม่ค่อยชอบ Play Style Plus แม่งเลย มันจะให้หลอดไฟมาทำเชี่ยอะไรวะ จริง ๆ นะเว้ย stamina เก้าสิบแปด แล้วให้หลอดไฟมาทำไม มันเหมือนไม่แบบไม่เหมือน nerf สตาร์บอยเหมือนกันนะเว้ย ตาล่าเท้าห้ายัง ยังโบ โมฮัมเหม็ด โมฮัมเหม็ดอียิปต์ king โบ ยังคงเท้าสี่เหมือนเดิมนะครับ ช่องแชท ให้จะให้เพิ่ม first touch มาใช่ปะซาร่าโคตรเก่งแน่นอนโบ ซาร่าโคตรเก่งแน่นอน อีกคนหนึ่งโบ โคพาเมอร์แชท โคพาเมอร์ ความหวังเดียวของหมู่บ้านโบ โคพาเมอร์ แปล แล้วก็เทคนิคปั่นทองก็คือเพิ่มมาจากตัว Future Star ใช่ไหมโคพาเมอร์โบ penalty ninety-nine แชท Finally อี เอ รู้ตัวแล้วว่าเขาต้องดูฟุตบอลโบ Penalty ninety-nine for Cole Palmer แชท He deserve it โบ He deserve it ถ้ามาก็ไม่แน่นะ เฮ้ยโบมันมา โอเดกาดเหรอ โบได้โปรด ได้โปรดโบพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกใช่ปะเซเลมเหรอ โอ้ อังกฤษโบ จี เค โอ้ไม่แชน no eighty-six double อันที่สองโบ โอเคแอนเลอร์ จี เค แชท please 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 เยได้โปรด ได้โปรดโบ ทอสโบลี่ love love สโมสรนี้มาก ๆ โบแปดสิบห้าเซเว่นดีกว่าโบแปดสิบห้าคูณเจ็ดโบ เอได้โปรด please please โปรตุเกสโบเบโดซิวาโบ please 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 be โคโคอังกฤษแชท เฮ้ย double แชทมัน double please please พรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกผู้ชาย bro หูดูเบอรี่คุกกี้ เอา Let's see bro เราห่างหายจากแสงฟ้านานมากแล้วมันมาแล้วแชทโปรตุเกส bro หู สู้ สู้โอพาเมอร์ twenty theory แชท spam W for me bro Let's see what we got อันแรกเริ่มต้นได้ดี bro ไปสิบสองแป๊บเดียวไม่มีจริง Another one bro จัดไปน้องชาย eighty-four ซูเล่ bro ตอนนี้ ถ้าเกิดผมได้ Team of the Season จากอันนี้ราคาเกิน สามแสน ผมแจก ห้า gift sub เลย อี เอ ได้โปรด ได้โปรด อี เอ Send me something good That's fake. ได้โปรด please อ๋อแชท what the heck only one walk out for me ว่ะโบห้าใบสุดท้ายแล้วอะแล้วผมไม่เคยได้ gift sub นั้นเลย ผมพูดกี่ทีผมไม่เคยได้เลย แต่ผมก็ต้องการนะ ลาฟาเยลเก้า win สเลบาแดงคุ้มไหมพี่โคตรคุ้ม อุ้ย eighty-six ชูเลอร์ bro eighty-six ชูเลอร์สอง walk out จาก ยี่สิบ อัน bro มันออกมาแล้วแต่มันเป็นตัวนี้ไง มันก็เลยแบบ let's go what a pack สุดท้าย for me bro โอเคแชท Team of the Season การันตี bro Here we go ผมรออ่านแชทเลย <laughs> คุณพิมพ์มาว่า W หรือว่า L โบ ได้ได้ได้แล้วว่าโบ อ๋อ ใช่เหรอ W กูว่าปลอมละ ผมว่าแชทปลอมว่ะ small W W big W W แชทหลอกผมมะเนี่ย W เหรอ L ไอ้เชี่ยกูว่า L น่าเชื่อกว่า